หลังจากที่เดินชมบรรยากาศยามเช้า ในเมืองเก่าสงขลา ซึ่งเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของอาคารเก่าสไตล์ชิโนโปรตุกีส โรมและวนิดาแวะจิบกาแฟ คู่กับขนมไทยในร้านเล็กๆ ริมถนนนางงาม ทั้งสองพูดคุยถึงจุดหมายถัดไป นั่นคือหาดเก้าเส้ง ชายหาดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของสงขลา โรมขับรถมุ่งหน้า ไปทางทิศใต้ ใช้เวลาไม่นานจากตัวเมือง ระหว่างทางพวกเขาสัมผัสถึงความสงบของเมืองชายทะเล ที่ไม่มีความเร่งรีบ ผู้คนยังคงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย รถวิ่งผ่านชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยร้านอาหารท้องถิ่น และร้านขายของชำ เมื่อมาถึงหาดเก้าเส้ง ทั้งสองได้เห็นวิวทะเลกว้างใหญ่ น้ำทะเลใส สะท้อนแสงแดดระยิบระยับ โขดหินริมชายฝั่งช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับบรรยากาศ วนิดารีบถอดรองเท้า และเดินเท้าเปล่าไปบนทรายเนื้อนุ่ม โรมเดินตามพร้อมกล้องในมือเพื่อบันทึกช่วงเวลาแห่งความสุข ทั้งสองคนเลือกนั่งพักใต้ร่มไม้ ริมชายหาด ลมทะเลพัดเย็นสบาย โรมแนะนำให้ลองอาหารทะเลสดๆ ที่ร้านอาหารท้องถิ่นซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกล วนิดาตื่นเต้นที่จะได้ลิ้มลองเมนูเด็ด เช่น ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสจัด และยำสาหร่ายสด หลังจากอิ่มอร่อย พวกเขาก็เดินเล่นต่อริมชายหาด ชมวิถีชีวิตชาวประมงที่กำลังซ่อมแหและเรือที่จอดเรียงรายอยู่บนฝั่ง โรมเล่าให้วนิดาฟังว่า หาดเก้าเส้ง ไม่ได้มีเพียงธรรมชาติที่สวยงาม แต่ยังเป็นแหล่งรายได้สำหรับของชนชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย สำหรับโรมและวนิดา หาดเก้าเส้งไม่เพียงแต่เป็นจุดหมายปลายทางที่สวยงาม แต่ยังเป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเขาได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่นในแบบที่ไม่มีวันลืม
จากเมืองเก่าเรามุ่งไป อยู่ไม่ไกลเมืองเก่าเซ็ง ผู้คนเป็นกันเองไม่รีบเร่ง ให้วุ่นวาย เก่าเซ็งเมืองเมืองท่าทั้งกุ้งปลามีมากมาย กุ้งปลาทั้งเล็กใหญ่ มีวางขายให้เลือกกิน ทะเล เป็นประกายทั้งหาดทรายและโขดหิน นกน้อยลอยลมบิน ดังภาพศิลป์ประดับใจ เข้าเสียงบทเพลงนี้เชิญทันทีอยากผ่อนคลาย อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ มาไว้เก้าเสียงรอ ทะเล เป็นประกายทั้งหาดทรายและโขดหิน นกน้อยลอยลมบิน ดังภาพศิลป์ประดับใจ ก้าวเซ็งบทเพลงนี้เชิญทันทีอยากผ่อนคลาย อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ มาไว้เก้าเซ็งรอ